ได้เวลาแล้วครับ
ยามลำชอยมา
มันคือน้ำบุดบุดวะ สวัสดีครับวันนี้เรามาเทสรีวิว ที่ดักกุ้งกันครับ วันวะ สูตรนี่เป็นสูตรนี่เป็นสูตร เอาทีๆเลย ผมมาดูผลงานกันครับว่า ใส่ลงไปแล้วอะไรมาติดของเราไหม อันนี้เป็นที่ดัก8 รูนะครับ
จักสิว่าสูตรบ่สูตรดอก ทดลองไปหั่นน่ะ ได้ก็ได้บ่ได้ก็คือบ่ได้
มันต้องมีเชือกอันนี้เดี๋ยวนะจะ ย้อนไปปุ๊บไปถึง
บ่มัดไว้มันสิบ่ ปัญหาปลาใหญ่มันเข้าสิเห็นบ่
ฮะ
ปัญหาปลาใหญ่เข้ามันสิบ่ ส้นอย่างนี้ลงไปบ่เอาหยังมัด
นี่เดี๋ยวเขาก็มัดอันนี้เดี๋ยว นี่มันมีเชือกเขามัดใจหญ้าไว้ถ้าปกติเขาจะเอา เนี่ยวะขวดน้ำ ใส่ไว้
เป็นหาคนหลักยามไปเนาะ โอ้ยปลาเอาไปอยู่นะถือปลาใหญ่คักๆ ก็ได้เทียเขาหิวไปแล้ว ว่าละมั้ง กินออกอยู่
มันนั่นบ่ได้
กินออกอยู่
เดี๋ยวไม่เมื่อกี้นะ
นี่ถุง
ยังไงไหม มัน รู้สึกว่ามีรุ่นในการกินของมัน
กินซื่อๆเนาะแห้งออกมันก็ละลายอยู่เด้อ
มันเป็นสูตรตัว
ถึงน้ำมันกินก็ออกแล้ว
เขาก็ว่าได้เนื้อโค
โอ้ย เอาย่างมัดไว้เลยบ่ สิก้อยบ่เนาะมื้อแลง <laughs> คนนะปลา บอน เดี๋ยวโทรศัพท์ไปนำบ่นั่นจูบลงเบะเลยได้นั่น อ๋อโทรศัพท์อยู่นี่วะ
ลึกจังวะ
ฟังมันสั้นนี่นี่ ใช่ อ๋อ
ปาก
เดี๋ยวเนี่ยเบิ่งครับเมื่อกี้ จมซะเด้อ โอ้ ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่ง
โอ้ยเป็นแต่เสียตัว
เสียก็เสียตัวโอ้
แต่ว่านะ40 บาทนี่นะ
เอ้ยทุ่มเทเลยวะ ลงไปทางกลางเลยบ่
โอ้ ต้อง เอาดินมาท่วงด้วย เดี๋ยว
นัดแม่ง มันใช่ ไม่เขียวๆกันนะ
ล้าง
ใส่ปลาไหลเดี๋ยวเนี่ยเนาะ
บ้า มันก็ใส่ได้
บ่แม่นใส่บางแล่นไหมทั้งพุ่นไหมพุ่นพูน เขาทายเด้
ติดหนาว
ว่าแต่บ่ลอย
ได้แก้ว
จัก ก็ได้ละมื้อแลงบ่ได้คือบ่ได้
เอาบ่นะครับ
ถ้าเบิ่ง EP ต่อไปเด้อพี่น้อง คือสิได้อยู่ดอกเขาบ่ได้เดี๋ยวไปซื้อกุ้งตลาดมาก่อนให้เบิ่งก็ได้
ต่อไปต่อไป
มันก็ลง จะลงเก็บอาวุธ
เปิดเอานั่นออกมา อย่าลืมนะ พี่น้อง ป้องไปทุกท่าน ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง เพื่อหมานเด้อ
เฮียยังครับเฮีย
หำปลาดุกครับ หำก็ได้ หำก็ได้เลยหำ
จอหูที
เอา
สั่งจากไสเนี่ย
ลาซาด้า
ลาซาด้าอีกแล้ว
ลาซาด้ามีขายทุกอย่าง
ซื้อของหลายปานนี้เพิ่นบ่ลดราคาให้ติ
โอ้
ต่อเพิ่นก็บ่ได้ติ
สิบอกว่าเป็นสูตรมันก็บ่แม่นนะเพราะเห็นเขาเฮ็ดแบบนี้กัน เลียนแบบ ก๊อปปี้ เข้ามา
จากบลูทูธบ่
YouTube
บ่
โอ้เพิ่นมา survey ว่ะ ถ้าเสียกับพ่อใหญ่นี่ล่ะ ถ้าเสียกับเราล่ะเอาไป
เดี๋ยวตายทะเบียนรถไปแล้วล่ะเราก็สินำไปฮอดบ้านเจ้าล่ะ
มาครับ บึง ไม้สองอู้ก้อนดิน ไม้สองเอา อู้ลืมใส่นี่เลย
มัด
ลืมมัดปูดเลย
โอ้สิมัดแบบถอดยากแท้
เอามัดไหนเมื่อกี้
มัดแบบหูกระต่ายเนาะ ดึงออก แก้ว
ไม้สอง
ที่เด็ดที่เด็ด
น้ำบุดบุดบุด
เราไปดอกไปที่กุ้งออกก็เอานั่นไป บ่น้ำมันเสร็จผักบุ้ง มันเสียบ่ ฮะ หาปลาเก่าดิไปที
โอ้ยไปเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ที่พานไปตั้งขานี่มาไหมเนาะ โอ้ออกมาผีเนาะ เจียวเลย วางมือไปเลยเปลี่ยน ถ้าเป็นยาได้นั่นเป็นยา เดี๋ยวเจ้าหันละ
หมายฐานครับหมายที่3ใส่แล้วบัดนี้ ประมาณ17 นาฬิกา หรือว่า4 โมง 5 โมงนี่แหละครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาเบิ่งผลงานอีกรอบนึง แล้วค่อยพ้อกัน ใส่เอาเงี้ยอย่างครับ
ไอ้เนี่ยเกียเดือนครับ
ว้า โอ้ผลงาน ใส่เบ็ดปักพร้อมเหรอครับ
เบ็ดปักครับไอ้ที่ถุงนี่เบ็ดปักครับ
บ่
ไอ้เนี่ย ตกกับตรงเนี้ย
อ๋อ น้ำลายจัด ผู้สาวผู้สาว ใส่เบ็ดปักโคก ไป ผม อากาศดีครับ เสือไทยเสือไทยที่ติดตามทุกคนเลยไทยสวัสดีเสือไทย ไม่ต้องมา เลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลง เดี๋ยว สายต่อสายต่อเอาบรรยากาศเอาบรรยากาศ โอ้ยอย่ามันไปใส่วะไอ้ว่าที่ใส่ตรงนั้นเด้อนะ เดี๋ยวผมก็ซีเบ็ด นี่คนก็มาซีเบ็ดหลายเนาะ ได้เวลาแล้วครับ
ยามลำชอยมา <laughs> เออโอ้งามไหม ยามเย็น เราจะมาพบกับ เมไม้สวนเอ้ยทุย BK Smile Channel
โอ้แม่คนลักเอาไปแล้วบอกว่า
ถ้าบ่เห็นขวดกับแม่นละมั้ง
เขาอาจจะทิ้งตัวด้วยให้เพิ่น
บ่ยัง นี่ละนี่ละโอ้ยคือบ่ย่ำไม้พุ่นกัน
นี่ละ ครับแล้วเป็นยังไง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเสียงนก
เบิ่งเส้นทางแล้วได้เปลี่ยนรถมาคานี่
ตอนนี้ก็5 โมงแรงแล้วครับได้เวลาแล้วคือเขาจะมาเอาผลงานเราตอนนี้เราจะมาดูว่าที่เขาใส่ไว้เมื่อเช้านี่มันเป็นยังไง ไปหลังแรกเลย
เดี๋ยวลืมคุโอ้โห
แต่ว่าถ้าตามหลักแล้วเขาต้องใส่ไว้โดนๆมันจังสิมา
อันนี้เขาใส่ไปจากชั่วโมงนี่
เรามาตอนกี่โมงวะ บ่ายโมง
บ่ายสอง
บ่ายโมงบ่ายสองประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ มันคือน้ำบุดๆวะ เบิ่งว่า มันอาจจะบ่รู้ที่จะเข้าไปแบบ
เป็นแนวใดเป็นแนวใดเด้อ หนักบ่
โอ้ปลากระเดือดตัวเดียว โอ้บ่หมานวะ
ทิมไปเลยสัน
เดี๋ยว ดูกัน เนี่ยมันยังเหลือเยอะอยู่เลย
ก็ทิมไว้ขามขึ้นไปเลย
เนาะ
เออเอาป้าออกตายยังนะ
เดี๋ยวเราต้องแก้ไขตรงนี้ไหม เอาอีดู เราต้อง โอ้ มันตายวะ
โอ้ตายก็ใส่คู่ ไปย่าง เอาไปย่าง
เฮ้ยเงี้ยมันบ่ออกจังไหนวะ ต้องแกะดูอีก
กินบ่
แกะ
โอ้แย่อยู่
มันผิดพลาดเรื่องเราที่เขาเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดหูเหยื่อมันน้อยโพด มันบ่รุนแรง
พอมันสิเละ มันสิละลายถิ่มเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นจะมายามไหมไอ้ เดี๋ยวไหมที่เดิม ทางพื้นมันเนี่ยอาจจะมันก็ได้ทางพื้นนะ เพราะว่าที่จริงมันต้องเป็นสั้นเพราะกุ้งมันต้องมายามแลง โอ้โหมัน แสดงว่าเรา ทำการวิจัยพลาดแล้วเพราะว่ารูมันเล็กไป ไปเบิ่งอีก อันนี้
ปลาเด็กปลาซิวตัวหนึ่งปลากระเดือดตัวหนึ่งโอ้
เอามัด โอ้ดูว่า คุยกับเมียไปเยอะเลยวะ
ไม่เป็นไร เนี่ยหลังนี้อาจจะหมาน ยามลำโชยมา พากระโปกวัน โอ้ ตายตาย
โอ้นี่ก็แตกวะ ที่กุ้งมีอยู่วะ
กุ้งมีวะ
กุ้งปลาซิว
ปลาซิวอ้าวเปล่า
เอาไม่เอาก็ ซิวอะ
เป็นจังใดเป็นจังใด
เงี้ยมันนี่วะไอ้วาวะ เงี้ยมันอันนี้พด กุ้งกับมีอยู่
บ่
ก็ได้ใส่ตำหุ้ง
พอได้ก้อยปะผักชีจัก20 บาทจังซี่นะ
ก็ได้ศูนย์อยู่
ข้าวคั่วจักเครื่องกระปุก พริก2ช้อนใหญ่ๆ โอ้ จะตัดไปเองเลย
มันถือกันนั่นหรือเปล่ากลุ่ม
คุ้มหรือเปล่าวะ นี่หรือเปล่าวะเนี่ยช็อต
แมนไปเกี่ยว หมายสุดท้ายครับได้บ่ได้คุโอ้ย
โอ้ตาย ตรงหัดคุ
นี่ก็ ฝนก็เริ่มมาแล้ว แต่ว่ามือ เขาถ้ามันบ่ได้พลาดหมายก็คือมือเช้าสิมาไหมเบิ่งว่ายามมื้อเช้าสิเป็นไหนครับ นี่มันต้อง
โอ้บรรยากาศเนาะ ไทยอยู่หน้า อยู่ตรงอยู่ทา
ในนะคือเก่าครับพี่น้อง พูดถึงว่า ปลาเยอะนะ แต่ว่า ไอ้ว่ามันพลาดตรงเขาเจาะหูนี่มากกว่า
เขาให้ลงอันนี้บ่แต่กันนะตีปลามากัน
อ๋อ หลงคือกันเป็นของธรรมชาติ
ลองเขาลองมาเฮียงสันบ่
โอ้หลาย
ใส่ด่างคักคัก หลายบ่ก่อนหิน มันสิย้ายไม้บ่
บ่นี่แหละแต่ว่าใส่ข้ามคืน
โอ้บรรยากาศว่ะ มาละโอ้มือติดน้ำละ
เปียก
อืม
เดี๋ยวลองไปหมุนเล็กๆนะ เอาครับก็ถือว่ามื้อนี้ <laughs> พลาดหลาย มันใช้เวลาแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเองครับเพราะว่ามันก็ ถ้าเขาข้ามคืนไปน่าสิ ก็ อยู่บ้าโม่อยู่นะ ก็ได้อยู่แต่ว่า คือเขาใส่เวลามาใส่ช่วงบ่ายแล้ววันนี้ช่วงแลงเนี่ยมัน มายามแล้วมันบ่ได้ คือ ตอนนี้เขาก็เฮ็ดไว้ว่าคือ ย้ำมือย้ำ ใส่ไว้คือปกติเลยครับเพราะว่าย้ำมื้อแลงสิแต่ว่ายามมื้อเช้าเขาต้องมาเบิ่งอีกรอบนึง แล้วซ้ำนี่ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วก็ ถ้ามักคลิปนี้คอนเทนต์นี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมเนี่ย BK Smaile อย่าลืมคอนเทนต์มีทุกรูปแบบครับ <laughs> เข้าไปเบิ่งได้เลยเฮ็ดซัมมาปีไปทั่ว ครับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ